เพลงนี้สนะ
สองแสน
สองแสนครั้ง
แม่นอีหลีบ่
นั่นดิ <laughs> ขอบคุณครับเห็นแล้วครับว่าซั่นว่า
สองร้อย
พ่อหลวงหยุดครับยายเวอร์มาแล้วบ่ครับ ยายเวอร์ก็สิมามื้อใด
บอทักหามื้อคืนนี่ล่ะ
ยายเวอร์พร้อมมื้อใดก็จัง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 สิมา ทอทักหากันแล้วคุยกันเรียบร้อยแล้วครับ
ยังพรจิตาก็อยู่บอยสิริชัยเด้อพี่น้อง
แดงพรจิตาไปอยู่ใจเกินร้อยตั้งแต่รุ่นแรกครับ ไปอยู่ตั้งแต่รุ่นแรก สวัสดีครับพ่อยุทธสวัสดีครับแม่แดงพรจิตาไปอยู่ใส่แม่แดงพรจิตาไปอยู่ใจเกินร้อยน้องไดมอนด์ไปเคลียร์ธุระเพื่อที่จะมางานมินิวันนี้
ใจเกินร้อยบอยสิริชัยเด้อ
ปันว่าสาวน้อยให้แตกแยกแต่ก็มาส่องเขายิชาเขาทุกวันเลยเคลียร์สาว กลับไปส่องอื่นโอ้ยบ่อยากเว้าเรื่องสาวลาวสาวไทยดอกพี่น้อง พ่อให้บักลายูโรเตยพี่บุญหน่อย
ยโส
คุยกันอยู่ว่าสิเอาเพียงนี้ละให้ให้หลานชายเพราะว่าก็ไปคุยกับพ่อครูลิขสิทธิ์เพิ่นแล้วเพิ่นบอกว่าบ่มีลิขสิทธิ์ดอกเอาไปเฮ็ดเลยพะนะคือบ่อัดไว้แน่ว่าซั่นพอร้องแล้วว่า
คือบ่เอาไปอัดเนี่ยล่ะเพิ่นว่า
อืมเสียดายเพลงว่าซั่นเพลงนี้เลือกให้โดยเฉพาะเด้